สวัสดีกันอีกเช่นเคยครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝัน แล้วก็ ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามช่องรถดำเสี่ยนุ้ยครับ ก็เลยพาทีมงาน มาร่วมวิ่งดินครับ เจ็ดกว่าชีวิตนะครับ นะ มีรถดำอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คันนี่แหละครับ ตอนนี้ ก็ได้ทำการเปลี่ยนกรองเจ้าฮิตาชิเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ก็เบรกหน่อยครับเพราะว่าแมคโครมีปัญหาครับ ตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วครับ เรียกว่า จอดรอวิ่งงานกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูครับทีมงาน ตอนนี้ยังมี เจ้า แต้มแล้วก็ เสียหนึ่งแล้วก็พี่ อ้ำนะครับ โรกี้อินดี้สายจวดครับผม ต้อมยังอยู่ครับต้อมยังอยู่เสียแต้มได้ข่าวว่า ต่อแต้มดินด่วนนี่ได้ข่าวว่ารถ เกิดอุบัติเหตุนะครับชน ประสานงากันนะครับรถดำด้วยกันนี่แหละ รู้สึกว่ารถก็จะไปหนักเหมือนกันนะครับ เอาจอดรอครับผม จอดรอกันละ รอที่จะระบายดิน ออกจากพื้นที่ตรงนี้ครับเพราะว่าเจ้าของนานี่ให้ลอกครับผม นี่ครับ รถดำ รถดำทีมงานเสี่ยนุ้ยก็มาแล้วครับหลังจากที่ไปซ่อมนะครับ เห็นเขาว่าเสี่ยหนึ่งก็ตั้งชื่อให้ว่าน้องเนวินนะครับ <laughs> น้องเนวินนะครับนู่นอยู่คันสุดท้ายเลยครับ นี่ นี่ครับ ท่ามกลาง สายลม มากับความร้อนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูดำครับ โอ้ขับคันนี้แรงไหมลูกพี่ แรงไหม
จมไปครั้งหนึ่งแล้ว
<laughs> ฮะ
จมไปครั้งหนึ่งแล้ว
จมไปครั้งครั้งหนึ่งแล้ว โอ
ตอนตอนเที่ยง้
ได้กี่เที่ยวแล้วช่วงเช้า
แปด
แปด โอ้ใช้ได้นะ แสดงว่าวันนี้น่าจะได้ประมาณสักสิบห้าเที่ยวนะ ถ้าเกิดว่าเลิกงานดึกหน่อย ทำโอด้วยเปล่าคืนนี้ โอด้วยเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เจ้า ร็อกกี้ร้อยเก้าห้า คันนี้มีเทอร์โบนะครับ แต่งเทอร์โบแต่งสปริงด้วยนี่ มาคันแถวที่สองเลยครับ พี่อ้ำพี่อ้ำ ร้อนๆนะครับร้อนๆเลย พี่อ้ำนี่ยังอยู่ครับ ยังไม่ได้กลับโทหนึ่งนะครับ โอ้แตร <laughs> นี่ครับ ร็อกกี้อินดี้สายจวดครับผม คันนี้นี่ไปถึงไหนถึงกันนะครับ เรียกว่างาน meeting ไปอยู่ที่ไหนนี่เจอกันทุกที่ครับ อ๋อสวัสดียามบ่าย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผม
ได้กี่เที่ยวนี่
เที่ยวที่สิบกำลังจะเข้านี่ครับ
โอ
รถแมคโค้ร กองระเบิดก่อนครับ
กองระเบิด
กองโซล่าแตก
เหรออ๋อที่ว่าต้องชะงักก่อนใช่ไหม
อืม นะครับก่อนครับ
โอ้รถนี่หอมดีเนาะ
นะ
หอมเครื่อง
เครื่องเทศ
เครื่องเทศ
<laughs>
ยาหอมยาหอมนะครับ
ของเครื่องเทศครับตอนนี้ปรุงนะครับปรุงเตรียมพร้อมกินนะครับ
เออ มีเครื่องเสียงครับรถพี่อ้ำ โอ้นี่ครับ
ครับ
เป็นไงข่าวข่าวถนนเป็นไงบ้าง
มันมันหลีกกันเนาะมันไปชนกันที่ท่าไหนผมก็ยังไม่รู้
โอ้ตอนนี้เอาออกแล้วหรือยัง
ฮะ
ย้ายออกยัง
มันไปวิ่งอยู่หินลาดพี่ เห็นไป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 อะไรหินลาดก็ไม่รู้มันบอกว่าชนอยู่หินลาด หินลาดก็คืออยู่ที่บ้านไอ้ตาลไงบ้านไอ้พี่ชายไอ้ต้อมอ่ะ
อ๋อ ที่นนท์ ที่นนท์ไปวิ่งหรือเปล่า
ไม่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 นนวิ่งอยู่นี่ นนวิ่งอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ
เหรอพระพาชัย
ก่อนถึงพระพาชัยนี่
อ๋อ
นนวิ่งอยู่นี่ แต่มันไปที่ไหนหินลาดหินลาดบ้านกวดหรือหินลาดไหน
อ่า
อยากรู้แต่โจ้โจ้มันอยู่สายสามเด้บ้านมัน
เกิดอุบัติเหตุ
เป็นไรมันคันนู้นไปไหนเนาะ
ฮะ ไอ้ ไปไหน หลับหรือเปล่า ไอ้ ตีเล็ก โอ้ยนอนหลับ นอนหลับเว้ย
โอ้ยบีบแต่สะดังขนาดนี้มันยังไม่ได้กินอีกเลยสามชาใส่ก็แล้วแล้ว
<laughs> โอ้ ไอ้มอส
เอ้ย
ดีครับอ๋ออุบัติเหตุก็ตอนนี้ก็น่าจะ
เดี๋ยวสามนาทีไอ้ได้รัว
ขนาดบีบแต่ใส่มันยังไม่ได้ยินหรอ
เออ
ไอ้มันวิ่งไงไม่รู้มันไม่หลบกันนี่
อุบัติเหตุรถรถดำของต่อแต้มเว้ยต่อแต้มที่ด่วนใช่ไหม
แต้มดับซิ่งครับ
ต่อแต้มดำซิ่งนะครับ
จะแต้มนั่นแหละฮะฉายาเจ้าแต้มนี่แหละ
เออรถเพิ่งออกมาใหม่ป่ะ
แต้มมันเพิ่งได้กี่เดือนเองรถมัน
เออแบบนี้
ประมาณ แต้มมันเพิ่งออกรถช่วงอ่า ช่วง ช่วงไหนเนาะเดี๋ยว
มันจะมีประกันโอ้ยประกันไม่มีหรือมั้งเนาะ
ไม่มี
เออ
เพราะว่าพวกนี้ออกรถใหม่มันไม่ทำประกันมันรถมันเป็นรถไม่ใช่รถห้างเนาะพี่
ใช่ใช่
มันเป็นรถที่เราซื้อผ่านมือ
เออเด็กก็ซ่อมกันเองเลยนี่
การทำประกันเนี่ยเราเราแล้วแต่ใครจะทำไม่ทำเด้แต่ว่า คือสิ่งที่คุณต้องมีก็คือพรบคุ้มครองผู้ประสบอุบัติเหตุนั่นก็คือป้ายวงกลมนี่แหละ
อืมอืม อืม แต่ประกันชั้นหนึ่งทำได้ไหม
ทำได้พี่แต่มันก็หลายหมื่นนะหกล้อเนี่ยอย่างของผมเนี่ยผมจะทำชั้นหนึ่งอ่ะ
เหรอ
มันบอกว่า สามหมื่นกว่าหรือสี่หมื่นนี่แหละ
อ๋อ
แต่ถามว่าเราคุ้มไหมล่ะ
เออ
ทีเนี้ยแต่ถ้าเรารู้จัก ระมัดระวังแล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เราต่อภาษีต่อทะเบียนให้มันถูกต้องเราก็ยังมีพรบคุ้มครองใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เราก็ยังเวลามีอะไรเกิดขึ้นเราก็ยังมีพรบคอยรักษาเราไง
อืม อ่า
ตายอันตรายเรา
อ่ะ
ครับผม
จวดต่อครับ
จวดครับจวดจวด
โอ้รถคันรถคันนี้นี่สุดยอดเลย <laughs> ตุ๊กตาก็มี
นอนนอนพูดเดียว
นี่ครับ ร็อกกี้อินดี้ เอาเดิมเจ้าแรกครับมาดู อ่าช่วงบ่ายคันแรกครับ ร็อกกี้ ของตีเล็ก สายมันนะครับ มาดูครับเมื่อกี้เป็นไรเออ ถึงก็ต้องมาเรียกเลยเหรอ ฮะ หลับหรือเปล่าถามดูก่อน เฮ้ยเป็นไรเมื่อกี้
ไมโคร
ฮะ เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ที่เขามาตามมาหลับเหรอ
ตรง ไม่ได้แล้ว
งีบเลยมั้งหลับเปล่า
คิดว่าไมโครขุดนะ
เหรอ ชะงักได้กี่เที่ยววันนี้ ช่วงเช้า
เช้าได้จิต
เจ็ด โอ้ เที่ยวดีเว้ย เอ๊ะก็ขับก็ให้ยังไง
ยังไม่รู้เหมือนกัน
ให้ไปเที่ยวบ่
น่าจะเป็นบัตร
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา ไปแล้วครับ ตีเล็กสายมันครับ ไปแล้วครับเป็นคันแรก เอาคันที่สองนี่ ร็อกกี้ครับร็อกกี้อินดี้ อ่าขอบคุณไปยังทีมงานโทรหนึ่งด้วยครับ ทีมงาน ดำสวยๆจรัส ทีมงานดำซิ่งดินด่วนครับ เอฟ ซี ชมรมรถบรรทุกนะ ชมรมรถแต่งซิ่งแต่งสวยครับ อ่า เอามาให้ดูทีมงาน สายลองพิบูลแล้วก็ทีมงานสายโทหนึ่งครับ แมคโครฮิตาชิเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ กรองน้ำมันเครื่องแตก เปลี่ยนใหม่เลยครับจวดจ้าดเลยครับ จวดจ้าดเลยทีเดียวครับผม พามาดูมุมนี้บ้างครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับพื้นที่ตรงแห่งนี้ครับ พรุ่งนี้คงจะต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งนะครับ ไปแล้วครับ จะรอกีอินดี้ครับไปแล้ว อ้าวคันที่สามครับ สายด่วนสายล่องครับสายล่องพิบูล ทีมงาน เสียหนึ่งอุบลนะครับ โอ้ ไปทำท่อใหม่ครับนี่ เจ้าเนวินนะครับ <laughs> แอบไปทำท่อใหม่ สึกว่าเสียงแปลกๆ เอาท่อพักออก โอ้ เอ้า ทำท่อใหม่อ่ะ ว่าเสียงแปลกๆ <laughs> ฮะ
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเหรอ แล้วเบรกอยู่ไหมเบรกมืออยู่ไหม
รู้ทำไม
อ๋อเออ
มาทอดไม่หน่อย
ทำท่อใหม่
เอ๋แล้ว
เอาท่ออะไรใส่นี่
โอ้ตัดไฟลง
อ๋อคอยลงเอามาใส่นี่เหรอ
เสียงได้ท่อใหม่ครับ
ลั่นเลยครับท่อ
ท่อที่มาวันนี้รถเสียงบึ้มบึ้มเลยสวย
มีใครครับมี
ฮะ
ใครครับยัง
พรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวดูก่อน
ไม่ครับผมไม่ว่าง
เหรอคนหินเหรอ
ครับ
ไม่มีใครขับก็ต้องขับเองเลยเว้ย
ขับมาโทรศัพท์เอา
ฮะ
ขับมาว่า
เออ เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับ เอา ใส่ท่อใหม่แรงแรงขึ้นไหม
รู้แล้ว
<laughs>
แรงขึ้นทั้งวัน
ยังไม่ติดเลยตรงนี้ยังไม่ติดเลย
ฮะ
ยังไม่ติดเลยตรงนี้
ยังไม่ติดใช่ไหมเจ้าอื่นติดน้อง เจ้าอื่นติดหมดไปหมดแล้วมั้ง น้องเนวินครับคันนี้ ชื่อเนวิน นี่ครับไปทำท่อมาใหม่แล้วก็ไปทำ เอ่อเบรกมือใหม่ครับ
ไปได้เที่ยวเลย
เอามาจากสุรินทร์นะครับคันนี้ หกสิบหกสิบ ลั่นแล้วครับลั่นเลย เอามาดูคันนี้บ้างครับว่าจะไหวไหม รถฝุ่นเยอะเหลือเกินนะ แรงเหลือๆครับแรงเหลือๆ รถของเสียหนึ่งครับ เอา เสียต้อมเสียต้อมไปแล้ว คันที่สี่ครับผม ร็อกกี้ร้อยเก้าห้านี่ แรงจริงๆครับผม มาแล้วครับ โคนแก้ว เออดูดินนี่ คันที่เท่าไหร่นี่คันที่ห้าหรือเปล่า เอาครับ ก่อนจะจบคลิปก็ฝากทีมงาน เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ไว้ด้วยครับผมมาดูเจ้า เจ้าเนนะครับเจ้าเน <laughs> น้องเนวินครับผม โอ้ทำท่อมาใหม่ครับดูว่าแรงจะเหลือๆไปครับ เอช โอ เจ็ด ดี เออ โอ้ แรงเหมือนกันนะครับ ไอ้ลูกน้องขับครับ จับ เออ ท่อลั่นทุ่งเลยครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมอย่าลืมฝากกด แชร์กดไลค์กดติดตามที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์เสี่ยนุ้ยดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับขอบคุณมากครับ